แม่ของฉันเสียชีวิตจากการคลอดที่ยากลำบาก
我妈因生我而死，
พ่อของฉันฆ่าตัวตายเพราะความเศร้าโศกจากการตายของแม่
忧伤而自杀身亡。
ดังนั้นฉันจึงอยู่กับยายตั้งแต่เด็ก
从小我相依为命。
ยายของฉันเป็นช่างทำหุ่นกระดาษที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้านของเรา
奶奶是镇上出了名的纸扎工，
ไม่เพียงแต่มีฝีมือในการทำหุ่นกระดาษแต่ยังมีความสามารถในการดูหมอไล่ผี
一手的纸扎本领，而且的本事。
ดังนั้นคนในหมู่บ้านเมื่อเจอเรื่องราวลี้ลับ
事件或者
หรืออยากดูหมออะไรแบบนี้
命之类的
ก็จะมาหายายเพื่อขอความช่วยเหลือ
帮忙。
ผ่านไปนาน
久之，
ยายของฉันก็กลายเป็นที่รู้จักในหมู่บ้าน
在我们镇上出了名，
และมีชื่อเสียงอย่างมากแต่ในวันนั้น
特别高。这一天，
ฉันและยายกำลังยุ่งอยู่ในร้าน
活时，
จู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่สกปรกเต็มตัว
全身脏兮兮的男子
เดินเข้ามาในร้านหุ่นกระดาษของฉันด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความตกใจ
走进了家店。
ยายเห็นผู้ชายแปลกหน้าคนนี้
看到眼前这个奇怪的男子，
วางงานที่ทำอยู่แล้วพูดว่า
说道：“
ท่านครับ
先生，
ขอถามว่าท่านต้องการอะไรหรือไม่ แต่ผู้ชายแปลกหน้านี้ดูเหมือนจะหูหนวก
要吗？” 奇怪男子似乎是耳聋了，
ดูเหมือนว่าไม่ได้ยินคำถามของยาย
好像我奶奶的问话，一双空洞的眼睛
ดวงตาที่ว่างเปล่า จ้องมองไปที่กองหุ่นกระดาษในร้านอย่างตั้งใจ
盯着那一堆纸扎人。
ยายดูเหมือนจะรู้สึกถึงผู้ชายคนนี้
奶奶似乎察觉到这男子
มีอะไรที่ไม่ปกติหรือเปล่า
不对劲的地方，
ถามอีกครั้งด้วยเสียงดัง
再次大声询问道：“
ขอถามคุณผู้ชายว่ามีอะไรที่ต้องการไหม
这位先生，你有什么需要吗？”
ในขณะนั้นผู้ชายแปลกๆก็เริ่มมีปฏิกิริยา
奇怪的男子才有了一些反应，
มีหุ่นกระดาษสี่ตัวและโลงศพสี่ใบไหม
扎人和四口棺材。
ดวงตาที่ว่างเปล่าของผู้ชาย
一双空洞的眼睛
จ้องไปที่หลุมศพของยายแล้วพูดว่า
我奶奶说道：“
ตอนนั้นฉันรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้แปลกมาก
这个男人好奇怪，
เมื่อฉันเห็นเขาครั้งแรก
他的时候
รู้สึกว่าเขาไม่ใช่คนปกติ
就感觉他不是正常人，
แต่เขากลับเรียกร้องอย่างไม่เกรงใจ
大开口
ทันทีที่ต้องการหุ่นกระดาษสี่ตัวและโลงศพสี่ใบ
四口棺材，
นี่สำหรับฉันและยายเป็นรายได้ที่ไม่เลวเลย
这和奶奶来说不菲的收入。
เมื่อฉันเห็นยายยังลังเล
还在犹豫，
ดังนั้นฉันจึงพูดก่อนยายว่า
我抢先来说道：“
มีในร้านของเรา
我们店里有，
ถ้าคุณต้องการพรุ่งนี้มาที่ร้านเราเพื่อรับได้เลย
你要的话就来我们店里来取吧。”
เมื่อฉันพูดจบประโยคนี้ฉันก็รู้สึกเสียใจ
当我把这话说完后，我就后悔了，
เพราะฉันเห็นตาของยาย
因为我看见奶奶那
ที่มองมาที่ฉันอย่างน่ากลัว
眼神看着我，
ฉันก็รู้ทันที
我就知道
ว่ามันต้องมีอะไรที่ไม่ปกติ
一定是有什么不对劲的地方。
ยายจึงไม่กล้าตอบรับนานนัก
奶奶才迟迟不敢答应。
ในอดีตมีคนมากมายในหมู่บ้านเรามาหายาย
往日我们镇上很多人都来找我奶奶
เพื่อสั่งซื้อโลงศพและหุ่นกระดาษ
棺材和纸人的，
ยายจะตอบรับพวกเขาอย่างรวดเร็ว
我奶奶都很爽快的答应了他们。
แต่วันนี้กลับแตกต่างจากวันอื่น
可是今天却跟往日不同，
จู่ๆความคิดในหัวฉันก็ผุดขึ้นมา
突然灵光一现，
ฉันจึงรีบพูดกับชายคนนั้น
急忙对那男子说道：“
ขอโทษครับลุง
不好意思，叔叔，
ร้านของเราไม่มีสิ่งที่คุณต้องการ
没有你要的东西，
ฉันพูดไปแบบมั่วๆ
刚才都是瞎说的，你还是问问其他的店。”
คุณควรไปถามร้านอื่นดูนะ เมื่อฉันพูดจบ
话说完，
ฉันเห็นชายในชุดดำยิ้มให้ฉันอย่างแปลกประหลาด
见那个黑着诡异一笑，
แล้วเขาก็หันหลังและเดินจากไป
转身就离开了。
หลังจากชายคนนั้นออกไป
那男子离开后，我看着奶奶一脸心事重重的样子，
ฉันมองยายที่มีสีหน้าหนักใจ ฉันรู้ว่าฉันต้องทำเรื่องใหญ่ผิดพลาดแล้ว
知道一定闯了大祸了。
ยาย
奶奶，我是不是闯祸了？
ฉันทำเรื่องผิดพลาดหรือเปล่า ยายมองฉันด้วยสีหน้าที่ไม่พอใจแล้วพูดว่า
奶奶一脸不满的样子看着我说道：“
แล้วเจ้าจะว่าไงล่ะเจ้าหนูตัวแสบ
你这个臭小子，
ร้านทำหุ่นกระดาษของบ้านฉัน
我家的纸扎店一般
โดยปกติจะเปิดถึงประมาณ ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์สองสี่ศูนย์ศูนย์
营业到晚上十一二点。
น แต่วันนี้ยายกลับปิดร้านแต่หัวค่ำ
今天奶奶却早早的关掉店，
ฉันก็ไม่เข้าใจว่ายายมีเจตนาอะไร
奶奶什么用意？
แต่ฉันรู้แค่ว่า
但是我只知道，因为这一句闯了大祸了。
เพราะคำพูดของฉันทำให้เกิดเรื่องใหญ่ ยายรีบลากฉันกลับบ้านหลังจากนั้น
奶奶提出拉着我回到家，
แล้วก็เดินเข้าไปในครัว
然后走进了厨房。
ผ่านไปสักครู่
过了一会，奶奶端着一
ยายถือ ถาดที่เต็มไปด้วยเถ้าถ่านออกมา
个盆子走了出来，
แล้วก็หยิบกระดาษยันและเหรียญทองแดงสามเหรียญออกมา
拿和三枚铜钱。
น้ำผึ้ง ฉันถามยายด้วยความสงสัยว่านี่จะทำอะไร
干什么？
ยายพูดด้วยสีหน้าจริงจัง
严肃的说道：“
วันนี้เจ้าทำเรื่องใหญ่แล้วนะ
闯了大祸，
ตอนที่เจ้าเพิ่งเกิด
在你刚出生时
ฉันได้ทำนายไว้แล้วว่าเจ้าจะมีเรื่องนี้ในวันนี้
就会有这一劫。”
ยายพูดจบก็จุดกระดาษยันแล้วโยนลงในถาดเหล็ก
奶奶说完，将符纸点燃扔在了铁盆，
แล้วก็โยนเหรียญทองแดงสามเหรียญลงบนพื้น
然后把手里的三枚铜钱扔在了地上。
ฉันมองยายที่กำลังจัดการด้วยความตื่นเต้น
我紧张的看着奶奶摆弄着，
ฉันรู้สึกกังวลในใจเกี่ยวกับสิ่งที่ยายทำ
心里七嘴八舌。
ในใจรู้สึกไม่สบายใจ
突然，铁盆发出一道大火，将我和
จู่ๆก็มีไฟลุกออกมาจากกระทะเหล็ก ทำให้ฉันและยายตกใจมาก
大地。我急忙问奶奶：“ 这个事情
ฉันรีบถามยาย เรื่องนี้มันจริงจังมากไหม ยายถอนหายใจ
说道：“
พูดถึงเจ้าหนูขี้เกียจ
你这
คราวนี้นายทำเรื่องใหญ่แล้ว ถ้าวันนี้นายไม่ตอบรับชายคนนั้น
我们
เราสองยายหลานอาจจะรอดพ้นจากเรื่องนี้ แต่ทำไมนายถึงตอบรับเขาล่ะ
可是他定
เขาต้องตามนายแน่ๆ
我一
ฉันถามยายด้วยสีหน้าที่ไม่แยแส
那个男人
ผู้ชายคนนั้นเป็นใครกันแน่
大
แย่ที่สุดก็แค่ไม่ทำธุรกิจกับเขาแล้ว
奶奶
ยายพูดด้วยสีหน้าจริงจัง เจ้าหนูขี้เกียจนายเข้าใจไหม
小子，
เจ้าหนูขี้เกียจนายรู้เรื่องอะไร
那男
ตอนที่ผู้ชายคนนั้นเพิ่งเข้าร้าน
我就看
ฉันเห็นว่าพลังงานด้านลบของเขาหนักมาก
何况
ยิ่งไปกว่านั้นเขายังซื้อโลงศพถึงสี่ใบในครั้งเดียว
那就更
นั่นยิ่งไม่ปกติเลย
我被奶
ฉันถูกยายเตือนด้วยคำพูดนี้
啊，
ใช่แล้วฉันช่วยยายดูร้านมาตั้งแต่เด็ก
从来没有
ไม่เคยเห็นคนซื้อโลงศพมากขนาดนี้มาก่อน
难道
หรือว่าผู้ชายคนนี้ทั้งครอบครัว
四人
จะตายพร้อมกันสี่คนในเวลาเดียวกัน
这时
ในขณะนั้นฉันรู้สึกกลัวสุดขีด
颤抖
ฉันถามยายด้วยเสียงสั่น
我们现在
ตอนนี้เราควรทำอย่างไรดี
奶奶
ยายพูดด้วยน้ำเสียงหนักใจ
到如今
ตอนนี้เราต้องทำตามที่ผู้ชายคนนั้นขอ เตรียมหุ่นกระดาษสี่ตัวและโลงศพสี่ใบให้พร้อม
准备好如果那
ถ้าผู้ชายคนนั้นมา
就交
ก็ให้เขาไป
如果那
ถ้าผู้ชายคนนั้นไม่มา
那就一
ก็รอไปเรื่อยๆ
等到那
รอจนกว่าผู้ชายคนนั้นจะมารับหุ่นกระดาษสี่ตัว
和四口
และโลงศพสี่ใบ
到了
จนถึงวันถัดไป
我和
ฉันและยายมาถึงร้านทำหุ่นกระดาษแต่เช้า เตรียมหุ่นกระดาษสี่ตัวและโลงศพสี่ใบให้พร้อม
准备好就等着那个奇怪男人过来拿走了。希望
หวังว่าเขาจะเอาของไปแล้ว
就不会
จะไม่มารบกวนฉันอีก
我心里
ฉันภาวนาในใจและไม่รู้ตัวว่าหลับไป ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน
我被
ฉันถูกเสียงเคาะประตูที่เร่งรีบปลุกขึ้นมา
我看
ฉันมองดูนาฬิกาแล้วเห็นว่าเป็นเวลาหลัง สิบเอ็ดโมงคืน
这时
ในขณะนั้นฉันเห็นยายยืนอยู่ข้างๆฉัน
在我的身边，小
ยายพูดเบาๆกับฉัน เขามาแล้วเดี๋ยวเธอต้องทำตามสถานการณ์นะเข้าใจไหม
可别
ห้ามทำให้แผนของยายเสียหายนะ
我
ฉันพยักหน้าตอบรับอย่างเงียบๆ ยายพูดจบก็เดินไปเปิดประตู
开门了。
ชายลึกลับเดินเข้ามาในร้านหุ่นกระดาษของฉัน
眼睛
เขาจ้องมองหุ่นกระดาษและโลงศพอย่างตั้งใจ
这位
ท่านนี้ครับ
你需要
หุ่นกระดาษสี่ตัวและโลงศพสี่ใบที่ท่านต้องการ
我们
เราทำให้ท่านเรียบร้อยแล้ว
还
ขอให้ท่านโปรดเข้ามา
奶奶开
ยายเริ่มพูด
那黑
ชายในชุดดำยังคงไม่สนใจยายของฉัน
先生，
ท่านครับ ท่านนี้ครับ
你这是
ท่านไม่พอใจกับหุ่นกระดาษและโลงศพที่ฉันทำเหรอ
先生，
ถ้าท่านไม่ชอบ
那我
งั้นฉันจะทำใหม่ก็ได้ ยายถามชายคนนั้นอีกครั้ง
男子说道。这次
ครั้งนี้ชายในชุดดำในที่สุดก็มีปฏิกิริยา เพียงเห็นเขาค่อยๆหันหัวมา
脸
สีหน้าขาวซีดเหมือนกระดาษ
那双
ดวงตาที่ว่างเปล่าไร้ชีวิตจ้องมองที่ยาย
奶奶点
พยักหน้าแล้วพูดว่า อืมยังใช้ได้อยู่
可以
ได้เลยฉันเอา ชายลึกลับพูดจบเขานำเงินก้อนหนาออกมาแล้วส่งให้ยาย
说完，递给了我奶奶。
หลังจากนั้น
随后男
ชายยกโลงศพกระดาษและหุ่นกระดาษสี่ตัวแล้วเดินออกไป
见
เมื่อเห็นชายลึกลับออกไป
我
ฉันรู้สึกโล่งใจในที่สุด นึกถึงชายลึกลับเมื่อครู่
给了奶奶，
ที่ให้ยายเงินก้อนหนา
我就
ฉันดีใจมาก
心想
คิดในใจว่านี่ต้องได้กำไรไม่น้อย ดังนั้นจึงบอกยายว่าเงินเมื่อกี้น่าจะมีอย่างน้อยหนึ่ง
至少有一万
หมื่น
这
ครั้งนี้เราคงได้กำไรเล็กน้อยแล้ว
奶奶
ยายมองฉันด้วยสีหน้าไม่พอใจ
直
แล้วโยนเงินที่ชายลึกลับให้เขา
他的钱甩
ลงบนโต๊ะ ไอ้เด็กเลว
你
ดูสิว่านี่มันเรื่องอะไรกัน
事情都这个样子了，
ยังคิดถึงเงินก้อนใหญ่ได้อีกถ้ารอดชีวิตก็ถือว่าดีแล้ว
错了
ยังคิดถึงเงินอยู่
钱
ฉันมองไปที่เงินก้อนหนาๆบนโต๊ะ
他厚厚的钱
ตกใจจนแทบจะกระโดด ที่แท้เงินนี้ไม่ใช่ธนบัตรสีแดงเลย แต่เป็นเงินสำหรับเผาให้คนตาย เงินนี้แน่นอนว่าใช้โดยคนในโลกหลังความตาย พอคิดถึงตรงนี้ฉันก็กลัวจนตัวสั่น
他的全身直哆嗦，双脚发软，
ขาอ่อนแรงแต่ในใจฉันก็รู้สึกแปลกๆ
内心里也是奇怪，
เรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับฉันได้อย่างไร
身边
ดังนั้นฉันจึงถามยาย
来，
ยายทำไมผู้ชายเมื่อกี้ถึงมาหาเรา
上我们
ในหมู่บ้านเรามีร้านทำหุ่นกระดาษหลายร้าน
开了家店，
ทำไมผู้ชายคนนั้นไม่ไปหาช่วยที่ร้านอื่น
找帮忙
ทำไมต้องมาหาเราร้านเดียว
店，
นี่มันแปลกจริงๆ ยายมองมาที่ฉันแล้วพูดว่า เรื่องนี้ฉันก็เคยคิดเหมือนกัน ดังนั้นฉันสงสัยว่ามีคนอิจฉาธุรกิจของเรา
生意，
เลยตั้งใจที่จะทำร้ายเรา
们
โชคดีที่ยายฉันสังเกตเห็นทันเวลา
发现及时，
ไม่อย่างนั้นชีวิตของเราสองคนจะมีอันตราย
呀，
คนที่อิจฉาธุรกิจของเรา
人
นั่นต้องเป็นคนที่อยู่ในแวดวงเดียวกัน
人
ในหมู่บ้านของเรามีร้านทำหุ่นกระดาษอยู่เจ็ดแปดร้าน ตามที่ยายพูด
说那
นั่นต้องเป็นร้านเหล่านี้แน่
家
มีคนหนึ่งในร้านทำหุ่นกระดาษที่ทำเรื่องนี้ ถ้าไม่จับคนนี้ออกมา
出来
ฉันก็จะพูดไม่ออก เช้าวันถัดมาฉันกับยายกำลังทานอาหารเช้า
早餐
ขณะนั้นหวังเออโกวิ่งเข้ามาอย่างรีบเร่ง
进来，
ยายของฉันรีบลุกขึ้น
起来，
หวังเออโกเกิดเรื่องอะไรขึ้น
什么事了？
หวังเออโกหายใจหอบพูดว่า
说道，
ช่างทำหุ่นกระดาษหวังเขาเขาตายแล้ว ศพเริ่มแข็งและมีกลิ่นเหม็น
臭了，
ยายตกใจมากเพราะลุงหวังเป็นเพื่อนสนิทของยาย
跳，是挚友，
ลุงหวังเมื่อไม่กี่วันก่อนยังสบายดี
好的，
ทำไมจู่ๆคนถึงบอกว่าไม่มีแล้ว
了，
ยายรีบจูงมือฉันไปที่ร้านของลุงหยก
王大叔的店铺走去，
ฉันกับยายเพิ่งก้าวเข้าไปในร้านของลุงหวัง
的店铺
ฉันเห็นภาพน่ากลัวตรงหน้า
眼前这恐怖的一幕，
เห็นลุงหวังนอนอยู่ในทะเลเลือดเต็มตัว
全身是血的倒在血泊之中，一动不动。
เลือดดูเหมือน
看样子
ลุงหวังน่าจะถูกฆ่าตายเมื่อคืนนี้
在昨晚遇害去世了，
ศพเริ่มแข็งตัวแล้ว
硬了。
ภรรยาของลุงหวังนั่งคุกเข่าข้างๆ
跪在旁边
ร้องไห้
着，
ลุงหวัง
问呀，
คุณเป็นอะไรไป
你
คุณจากไปแบบนี้ได้ยังไง ขณะนั้นภรรยาของลุงหวัง
妻子
กำลังจะไปอุ้มศพของลุงหวัง
的尸体
มือของเธอกำลังจะสัมผัสลุงหวัง แต่ถูกยายห้ามไว้ทันเวลา
的时候止了，
ป้าหวังอย่าเพิ่งสัมผัสศพสามีของคุณ
的尸体
ศพของสามีคุณมีความผิดปกติ
长
ยายของฉันเป็นที่รู้จักในหมู่บ้านเรา
出名的
และยังได้รับความเคารพจากคนในหมู่บ้าน
尊敬
เมื่อยายพูด
一发话
ป้าหวังก็มีความเคารพต่อคำพูดของยาย
敬畏
ทำไมป้าหวังถึงไม่สามารถแตะต้องสามีของฉันได้
认的
ฉันยังต้องจัดการเรื่องศพของเขาอยู่เลย
是呀，
ป้าหวังถามยายของฉันด้วยความสงสัยว่า
说道
ยายของฉันไม่ได้อธิบายอะไรมากนักเพียงแต่บอกว่าการตายของลุงหวังไม่ใช่การตายตามธรรมชาติแต่เป็นการถูกสิ่งสกปรกทำร้าย
太多王死的
เลือด และศพของลุงหวัง
的尸体
ไม่สามารถสัมผัสด้วยมือเปล่าได้
碰
ต้องสวมถุงมือก่อนจึงจะจัดการได้
处理
เลือด
我
คำพูดของยายเพิ่งออกจากปากเราทุกคนก็ตกใจ
惊了，
ตามหลักแล้วคนที่ทำงานด้านหุ่นกระดาษจะต้องเข้าใจเรื่องนี้บ้าง
点看
ลุงหวังที่ทำงานด้านการไล่ผีก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น
例外
จะมีสิ่งสกปรกอะไรที่สามารถทำร้ายเขาได้ล่ะ
他呢
เว้นแต่ฝ่ายตรงข้ามจะเป็นผีที่ทรงพลังมาก
一鬼
เลือด ไม่ให้ฉันคิดมาก
想
ยายที่อยู่ข้างๆพูดกับฉันว่า
说道
ให้เธอกลับไปที่ร้านเราแล้ว เอาชุดคลุมศพสีดำมา
一
และอุปกรณ์สำหรับทำพิธีให้คนตายมาด้วย
过来
เลือด ไม่นานฉันก็เอาสองสิ่งนี้มาได้
来了，奶
ยายสั่งให้ฉันและป้าหวังสวมถุงมือ
套
ยกลุงหวังที่นอนอยู่บนพื้นขึ้นไปบนเตียง
床，然
แล้วพูดกับป้าหวังว่า
道
ให้เปลี่ยนชุดคลุมศพสีดำนี้ให้สามีของคุณ
换上
คนที่ตายต้องสวมชุดคลุมศพ นี่เป็นประโยชน์ต่อผู้ตายไม่มีข้อเสีย
好处
ยายมองศพลุงหวังหลังจากนั้น
后
จึงนำชุดคลุมศพที่พกติดตัวออกมา
拿出来
และส่งให้ป้าหวัง
大神
ป้าหวังรับชุดคลุมศพจากมือยาย
寿衣后
และเปลี่ยนให้ลุงหวัง
大叔换上了。
ในหมู่บ้านของเราเมื่อมีคนเสียชีวิตจะมีประเพณีงานศพ จะไม่มีการเผาศพ เมื่อคนตายจะต้องจัดตั้งศาลเจ้าตามพิธี และต้องตั้งอยู่ที่ศาลเจ้าอย่างน้อยเจ็ด วัน โดยทั่วไปจะต้องรอเจ็ดวันหลังจากนั้นจึงจะฝัง ยายบอกว่ายังขาดโลงศพสำหรับลุงหวัง ดังนั้นป้าหวังก็รีบไปที่ร้านโลงศพในหมู่บ้าน แต่การไปครั้งนี้ใช้เวลาครึ่งวัน บ้านของป้าหวังอยู่ไม่ไกลจากร้านโลงศพในเมือง ก็ไม่ไกลนัก การเดินทางไปกลับ สองสาม ชั่วโมงก็น่าจะพอแล้ว ป้าหวังออกไปแล้วก็ใช้เวลา แปดเก้า ชั่วโมง ฉันคิดในใจ ป้าหวังคงไม่คิดสั้นเพราะการตายของลุงหวัง คงทำเรื่องโง่ๆอะไรสักอย่าง แต่ในขณะนั้น หวังเออโกในหมู่บ้านวิ่งเข้ามาหอบหายใจ
气喘吁吁的冲进来，
ยายบอกว่าป้าหวังหยวนหยุดชีวิตด้วยการกระโดดน้ำ หวังเออโกพูดด้วยเสียงหอบ คุณคุณพูดว่าอะไร ป้าหวังเป็นอะไร ฉันถามด้วยสีหน้าที่ไม่เชื่อ ป้าหวังกระโดดน้ำฆ่าตัวตายแล้ว ศพถูกคนในหมู่บ้านนำขึ้นมาแล้ว
上的人打捞起来了。
ถ้าไม่เชื่อก็ไปดูที่แม่น้ำใกล้บ้านคุณได้ คงไม่ใช่หรอก ลุงหวังเพิ่งตายอย่างน่าสงสาร ป้าหวังกลับมีเรื่องอีก กลัวว่าสถานการณ์จะไม่ง่ายอย่างที่ฉันคิด
想象中的那么简单吧？
ฉันรู้สึกเสมอว่าต้องมีคนอยู่เบื้องหลัง ที่ต้องการทำร้ายครอบครัวลุงหวัง จู่ๆฉันก็นึกถึงผู้ชายลึกลับคนนั้นเมื่อวันก่อน เขามาที่ร้านทำหุ่นกระดาษของฉันอย่างแปลกประหลาด ซื้อหุ่นกระดาษสี่ตัวและโลงศพสี่ใบ ครอบครัวของลุงหวังมีสมาชิกสี่คน ในวันนั้นมีคนไปแล้วสองคน หรือว่าผู้ชายนั้นคือฆาตกตัวจริงที่ทำให้ลุงหวังเสียชีวิต ผ่านไปไม่กี่นาที พวกเราสี่คนก็รีบไปที่ริมแม่น้ำเสี่ยวหลิวในเมือง มีคนหลายสิบคนล้อมรอบริมแม่น้ำพูดคุยกันอย่างคึกคัก ป้าหวังถูกนำขึ้นมาจากน้ำและวางไว้ที่ริมแม่น้ำ ป้าหวังนอนอยู่บนพื้นอย่างเงียบๆ ดวงตาของเธอปูดออก สีหน้าของเธอซีดเซียว ร่างกายของเธอน่าจะแช่อยู่ในน้ำมานานพอสมควร ร่างกายเริ่มบวมขึ้นแล้ว ที่นี่ลุงและป้าก็จากไปแบบนี้ ในใจของฉันก็รู้สึกเศร้ามาก ตอนเด็กๆลุงหวังและป้าหวังก็ดีกับฉันมาก พวกเขายังเคยเอาขนมมาให้ฉันกินด้วย ลุงหวังและป้าหวังเป็นคนดีทั้งคู่ จะมีใครอยากทำร้ายพวกเขาได้อย่างไร มือมืดที่อยู่เบื้องหลังคือใครกันแน่ ฉันต้องการให้ความยุติธรรมกับลุงหวัง ให้ป้าหวังและคนอื่นๆได้รับความยุติธรรม ขณะนั้น หวังเออโกกำลังเตรียมที่จะยกศพของป้าหวังด้วยมือ แต่ถูกยายของฉันหยุดไว้ทันเวลา อย่าใช้มือสัมผัสศพของป้าหวัง เขาเสียชีวิตอย่างไม่คาดคิด ในร่างมีพลังงานด้านลบ ถ้าพลังงานด้านลบเข้าสู่ร่าง อาจจะไม่ดีต่อคุณ แล้วจะทำอย่างไรดีล่ะ ยายไม่สามารถปล่อยให้ลุงหวังนอนอยู่ที่นี่ได้แบบนี้ ไม่สนใจเขาเลย หวังเออโกพูดด้วยความร้อนใจ ขณะนั้นมีคนเดินออกมาจากฝูงชนพูดว่า ป้าหวังจะกลายเป็นผีแล้ว ไม่สามารถทำพิธีให้เขาได้ ต้องพาไปที่ฌาปนสถานแล้วเผาเลย คนที่พูดคือช่างทำหุ่นกระดาษแซ่หลิว ร้านของเขาอยู่ตรงข้ามกับร้านหุ่นกระดาษของฉัน ฉันรู้สึกแปลกใจ เขามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร หวังเออโกเริ่มพูด ป้าหวังเป็นเพื่อนบ้านของเรา ครอบครัวของพวกเขา ในหมู่บ้านของเราเป็นที่ยอมรับว่าเป็นคนดี ปกติก็ช่วยเหลือทุกคนไม่น้อย ตอนนี้บ้านของป้าหวังกลับสูญเสียไปอย่างกระทันหัน สองคนนี้ควรให้พวกเขาได้พักผ่อนอย่างสงบ ช่างทำหุ่นกระดาษแซ่หลิวเห็นว่าไม่เห็นด้วยกับหวังเออโกก็โกรธทันที ตะโกนเสียงดัง ถ้าคุณยืนยันจะพาป้าหวังกลับบ้าน คนทั้งหมู่บ้านจะได้รับผลกระทบจากพลังงานด้านลบ คนที่มามุงเมื่อได้ยินจะรู้สึกไม่ดีต่อตนเอง ทันทีที่เห็นด้วยว่าป้าหวังตายอยู่ในน้ำหงายหน้า
仰面朝天
นี่คือวิญญาณที่ไม่ยอมไปไหน สิ่งที่ช่างทำหุ่นกระดาษแซ่หลิวพูดมีเหตุผล คุณไม่สามารถพาป้าหวังกลับไปได้ คนที่มุงหลายสิบคนชี้ไปที่หวังเอโก
王二狗指指点点，
ยายที่อยู่ข้างๆไม่สามารถอดทนได้จึงพูดออกมา
开口说道：“
ทุกคนโปรดใจเย็น
大家稍安勿躁，稍安勿躁。
การตายของป้าหวังนั้นไม่ปกติจริงๆแต่ก็ไม่มีช่างทำหุ่นกระดาษแซ่หลิวจริงๆ
王大婶的死确实是不正常，但确实没有刘纸匠口中所说的那么严重。
สิ่งที่พูดออกมามันร้ายแรงขนาดนั้น ป้าหวังเพิ่งจะจากไปอย่างกระทันหัน
王大婶一下子就走了两个人，
สองคนนั้นก็น่าสงสารมาก
也挺可怜的。
เรื่องนี้ป้าหวังให้ฉันจัดการเอง
王这件事情就由我来处理，
รับรองว่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง
各位失望。
ยายของฉันเป็นหมอดูที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้าน
特别
ได้รับความเคารพจากคนในหมู่บ้านมาก
很受的
พอได้ยินยายจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง
事情
ก็ไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้ว
说什么了？
คนที่มามุงรอบๆต่างก็แยกย้ายกันไป
少人还各自散去。
หลังจากที่ทุกคนแยกย้ายกันไป
散去后，
ช่างทำหุ่นกระดาษแซ่หลิวหันหน้าไปด้านข้าง
眼
มองยายด้วยความเป็นศัตรูอยู่ไม่กี่วินาที
几秒后
ก็จากไปเช่นกัน
了，
ยายให้ฉันกับหวังเออโกเฝ้าศพของป้าหวังเขาไปที่หมู่บ้านเพื่อขอให้คนมาช่วยจัดการเรื่องนี้
尸体让事情
ไม่นานยายก็พาอายุเกินหกสิบปีคนหนึ่งมา
六十多岁的老人出现在我们面前，
ปรากฏตัวต่อหน้าเรา แต่ดูเหมือนเขาจะมีความสามารถมาก
干，
ที่แท้เขาคือ
我们镇上
คนแบกศพที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้านคุณลุงหลิวซาน
爷
คนในหมู่บ้านของเรานั้นมีน้อยมากที่ทำอาชีพนี้
吃饭
ดังนั้นคนแบกศพจึงมีน้อยมาก
再加上
ยิ่งไปกว่านั้นการตายของป้าหวังถือเป็นการตายที่ไม่ปกติ
属于横死
พลังงานด้านลบมีมาก
中
คงมีเพียงคุณลุงหลิวซานเท่านั้น
三爷
ที่กล้าตอบรับมาช่วยแบกศพ คุณลุงหลิวซานเดินไปข้างศพของป้าหวัง
旁
หลังจากมองป้าหวังอย่างละเอียดเขาขมวดคิ้วแล้วพูดกับยายของฉันว่า
后我说道：“
ยายจะทำแบบนี้ได้ไหม
行吗？
การตายของป้าหวังแปลกประหลาดเกินไป
了，
พลังงานด้านลบมีมากกลัวว่า
恐怕
พี่หลิวคุณสบายใจได้
心吧，
มีหลานชายของฉันช่วยคุณ
帮你
ฉันรับรองว่าคุณจะปลอดภัย
不是。
ยายมองฉันครั้งหนึ่ง
眼后
แล้วพูดกับคุณลุงหลิวซานว่า
道
เมื่อได้ยินยายพูดแบบนี้
说
ฉันก็รู้สึกใจไม่ดีบ้าง
慌了，
ยายเรื่องนี้คุณลุงหลิวซานยังทำไม่ได้เลย
的是
ฉัน ฉันจะทำได้อย่างไร
行。
ฉันยังพูดไม่จบ
说完，
ยายจึงมองฉันด้วยสายตาที่ดุร้าย
神瞪着我，我吓得直接将怨言咽了肚子里。
คุณลุงหลิวซานคิดอยู่สักครู่แล้วพูดว่าดี
好，行，
ถึงขนาดคุณพูดออกมาแบบนี้เลยเหรอ
口了。
งั้นเรื่องนี้ฉันจะรับไปทำแล้วกัน ฉันรู้สึกสงสัยมาก
或奶
ทำไมยายถึงให้ฉันไปช่วยคุณลุงหลิวซาน
爷
ยายไม่ใช่บอกว่าป้าหวังตายเพราะความอาฆาตเหรอ
大婶所
ดังนั้นเขาจึงมีพลังงานด้านลบมาก
我
คนที่มีชีวิตไม่สามารถไปสัมผัสเขาโดยตรงได้เหรอ แต่ฉันเชื่อมั่นว่ายายจะไม่ทำร้ายฉัน
我的，我
ฉันเชื่อว่ายายทำแบบนี้
这样做一定
ต้องมีเหตุผลของเขาแน่นอน
的。
ยายเห็นว่าฉันยืนงงอยู่ที่เดิม
地
จึงพูดออกมา
说道：“
ทำไมคุณถึงยืนงงอยู่ที่นั่น ยังไม่ไปช่วยคุณลุงหลิวซานอีกเหรอ
爷爷
ดังนั้นฉันจึงเดินไปข้างๆศพของป้าหวัง คุณลุงหลิวซานอุ้มป้าหวังขึ้น
起来，而
และฉันยืนอยู่ข้างๆคุณลุงหลิวซานเพื่อประคองศพของป้าหวัง เพื่อไม่ให้ศพของป้าหวังเสียสมดุล
重心摔
ล้มลงไปที่พื้น
上，
เราหลายคนจึงเดินไปที่บ้านของป้าหวัง แม่น้ำเสี่ยวหลิวห่างจากบ้านของป้าหวัง
家里
ก็แค่ระยะทางประมาณครึ่งชั่วโมง แต่คุณลุงหลิวซานแบกศพของป้าหวัง
成尸体
กลับใช้เวลาถึงสามชั่วโมง
时
อาจจะเป็นเพราะป้าหวังจมน้ำในแม่น้ำ
河里
ศพก็ซึมซับน้ำจากแม่น้ำไปไม่น้อย
水
ดังนั้นศพจึงหนักกว่าเดิม
重
ทำให้คุณลุงหลิวซานแบกป้าหวังได้ลำบากกว่า
比较吃力，
จึงเดินได้ช้ากว่า
较慢，
เดินช้า ค่อยๆคุณลุงหลิวซานก็เริ่มรู้สึกเหนื่อย
不知
เหนื่อยจนเหงื่อท่วมศีรษะ
大汉
หยุดเดิน
脚步
พูดด้วยเสียงหอบ
说道：“
ยายทำไมฉันรู้สึกว่าศพมีอะไรแปลกๆ
有点不对劲，
ฉันเคยแบกคนที่จมน้ำมาก่อนแต่ก็ไม่หนักเท่าป้าหวังแบบนี้
的这么重的，
ฉันเริ่มไม่ไหวแล้ว ยายเริ่มรู้สึกกังวล
急了，
คุณลุงหลิวคุณห้ามยอมแพ้กลางทางนะ
费呀，
อีกไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้ว
到了，
คุณอดทนอีกนิดนะ
时
ขอบคุณที่เหนื่อยยากนะ เพื่อช่วยคุณลุงหลิวแบ่งเบาน้ำหนัก
些重量，
ฉันยื่นมือไปเพื่อจะกอดเอวป้าหวัง
的腰
แต่พอมือของฉันสัมผัสที่เอวของป้าหวัง
腰时
ฉันรู้สึกหนาวสั่นไปทั้งตัว
寒战，
ร่างของป้าหยกเย็นจัดเกินไป เป็นความเย็นที่เจ็บกระดูก
冰了，的冰
ไม่รู้ทำไม
怎么？”
ในใจของฉันรู้สึกเสมอว่ามีเรื่องใหญ่เกิดขึ้น ก็แบบนี้ฉันและคุณลุงหลิวซานได้นำร่างของป้าหวังส่งกลับบ้านอย่างปลอดภัย แต่ในขณะที่คุณลุงหลิวซานวางร่างของป้าหวังลงจากหลังของเขา ฉันก็ร้องออกมาดังๆ คุณลุงหลิวซานคุณคุณ หลังของคุณลุงหลิวซานถามฉันอย่างแปลกใจว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ พร้อมกับใช้มือสัมผัสหลังของเขา การสัมผัสนี้ทำให้คุณลุงหลิวซานตกใจมาก หลังของคุณลุงหลิวซานโก่ง ยายเห็นดังนั้นก็ร้องออกมาว่าไม่ดีเลย รีบเดินไปข้างหน้าคุณลุงหลิวซาน ใช้มือเปิดเสื้อของคุณลุงหลิวซาน ในวินาทีถัดไปพูดด้วยเสียงสั่น คุณลุงหลิวซานคุณมีรอยมือเลือดสองรอยที่หลัง ตามหลักแล้ว คุณไม่น่าจะมีสถานการณ์แบบนี้ คุณลุงหลิวซานรู้สึกกระวนกระวายและตั้งหลังของเขาขึ้น หลิวโกอย่าทนอีกเลย หลังของคุณมีพลังงานด้านลบ พลังงานด้านลบเข้าสู่ร่างกาย คุณไม่ควรทน ยายอธิบายว่า ยายเยว่า คุณรีบเอาพลังงานด้านลบออกจากหลังฉันเถอะ พลังงานด้านลบนี้หนักมาก ทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจสุดๆ เพียงเห็นยายหยิบกระดาษยันออกมา แปะลงบนหลังของคุณลุงหลิวซาน พูดคาถาบางประโยคออกมา ตามมาด้วยหลังค่อมของคุณลุงหลิวซาน และรอยมือเลือดสองรอยนั้นก็ค่อยๆหายไป ยายอธิบายว่าป้าหวังเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ร่างกายเต็มไปด้วยพลังงานด้านลบ และคุณลุงหลิวซานสัมผัสกับศพโดยตรง ทำให้พลังงานด้านลบจากศพเข้ามาในหลัง ดังนั้นจึงทำให้หลังค่อม ยายเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาอื่นๆ ตัดสินใจที่จะไปที่ร้านโลงศพในเมืองกับคุณลุงหลิวซานด้วยตัวเอง ซื้อโลงศพสองใบเพื่อนำไปตั้งไว้สำหรับลุงหวังและป้าหวัง หลังจากยายไปแล้ว ฉันก็ได้พูดถึงการตายของลุงหวังและป้าหวัง ความคิดที่แปลกประหลาด ได้บอกกับหวังห้าว หวังห้าวคิดอยู่สักครู่ ดูเหมือนจะนึกถึงเรื่องอะไรบางอย่าง เขาพูดด้วยความตื่นเต้น ฉันนึกออกแล้ว เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีผู้ชายแปลกคนหนึ่งมาหาแม่ฉัน ตอนนั้นมีแค่พ่อฉันอยู่ที่บ้าน พ่อฉันพอเห็นผู้ชายแปลกคนนั้น เขาคือคนรักเก่าของแม่ฉัน ดังนั้นพ่อจึงไล่ผู้ชายคนนั้นออกจากบ้าน ก่อนที่ผู้ชายคนนั้นจะไป เขาได้พูดว่าจะให้เราครอบครัวต้องชดใช้ ตอนนั้นเราก็ไม่ได้ใส่ใจคำพูดนี้ ได้ยินถึงตรงนี้ ดูเหมือนว่าฉันจะไม่ผิดที่สงสัยผู้ชายคนนั้น ดังนั้นฉันจึงได้พูดถึงเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา มีผู้ชายแปลกคนหนึ่ง มาที่ร้านหุ่นกระดาษของฉัน เรื่องที่ซื้อหุ่นกระดาษสี่ตัวและโลงศพสี่ใบ ได้บอกกับหวังห้าว นี่ไม่ใช่ความจริงที่เปิดเผยแล้วหรือ ต้องเป็นผู้ชายคนนั้นที่เกลียดพ่อของคุณและต้องการแย่งชิงความรัก ความเกลียดชังทำให้แม่ของเธอทิ้งเขาไป ดังนั้นจึงคิดจะฆ่าครอบครัวของพวกคุณ ขณะที่ฉันและหวังห้าวกำลังคุยกันอย่างสนุกสนาน จู่ๆ เสียงแปลกประหลาดดังขึ้นข้างหูของฉันและหวังห้าว ไม่คิดเลยว่าพวกคุณสองคนจะฉลาดขนาดนี้ นี่สามารถคาดเดาได้เลย ใช่แล้วคู่สามีภรรยาที่นามสกุลหวังคือคนที่ฉันฆ่า ถ้าพวกคุณรู้แล้ว งั้นพวกคุณก็ไปอยู่กับพวกเขาเถอะ ได้ยินเสียงของผู้ชายแปลกประหลาดนี้ เพิ่งเห็นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ชายแปลกประหลาดที่ปรากฏในร้านหุ่นกระดาษของฉัน ตอนนี้หน้าตาซีดเซียวเหมือนกระดาษ ปรากฏตัวต่อหน้าฉันและหวังห้าว ชายใส่ชุดดำคนนี้ชัดเจนว่าไม่ใช่มนุษย์ เพราะในแสงไฟที่สลัว ฉันกลับไม่เห็นเงาของเขา เขาไม่ใช่ผี แล้วจะเป็นอะไรได้อีก ยังไม่ทันที่เราจะตอบสนอง ชายแปลกประหลาดนั้นพุ่งเข้าหาหวังห้าว ใช้มือบีบคอหวังห้าวแน่น และยังหัวเราะเสียงดังอีกด้วย ลูกชายของตระกูลหวังควรตายมากที่สุด เมื่อเห็นดังนั้นฉันรีบเข้าไปข้างหน้าแล้วใช้มือบิด มือของผู้ชายที่แปลกประหลาด แต่กลับบิดไม่ขยับเลย กลับถูกผู้ชายเตะจนล้มลงไปที่พื้น เห็นหวังเอโกถูกชายชุดดำบีบคอจนฟองสบู่ฟูมปาก ใกล้จะหมดสติแล้ว ฉันเห็นยายวางดาบเหรียญทองไว้บนโต๊ะ ฉันไม่พูดพร่ำสองคำหยิบดาบเหรียญทองแล้วพุ่งไปแทงผู้ชาย ผู้ชายถูกฉันแทงโดนหนึ่งครั้ง เขาร้องเสียงดังด้วยความเจ็บปวดแล้วปล่อยมือที่บีบหวังเอโก เขาหันตัวแล้วพุ่งมาทางฉัน และพูดด้วยน้ำเสียงที่โกรธจัด
嘴里恶狠狠说道：“
แกกล้าทำร้ายฉันได้ยังไง
敢伤我，
ฉันจะให้แกตาย
你死！”
ค่อยๆฉันถูกชายชุดดำบีบให้ถอยไปจนติดมุมกำแพง
渐渐的，我被黑衣男子逼得退墙角。
ในขณะที่ฉันคิดว่าตัวเองจะตายแล้ว
就我快要完蛋时候，
จู่ๆ
突然，
ฉันกลับเห็นสิ่งมีชีวิตรูปมังกรพุ่งไปหาผู้ชาย
生冲男子，男子被狠狠击飞倒在地上，
ผู้ชายถูกตีจนลอยไปตกลงที่พื้น และเขาก็ร้องเสียงดังอีกครั้ง ทันใดนั้นฉันก็เห็นยาย
奶奶
ยืนอยู่ที่ประตูมีรอยมือแปลกๆ
在门口，
ยายมองไปที่ชายลึกลับ
男子嘴里
ท่านตะโกนเสียงดังว่าสัตว์นรกกล้าหาญ
喝道：“ 处
อย่ามาทำให้หลานชายฉันเสียใจ
子
ไม่อย่างนั้นฉันจะทำให้วิญญาณของนายแตกกระจาย
男
ชายลึกลับดูเหมือนจะกลัวยายของฉัน
奶奶
เมื่อกี้ถูกยายของฉันตี
刚才击中，显然
ชัดเจนว่าได้รับบาดเจ็บสาหัส
伤。
ชายคนนั้นพยายามจะหนีในโอกาสนี้
趁机逃跑，
แต่ทุกอย่างนี้ไม่สามารถหลบหนีจากสายตายายของฉันได้
一切
ยายหยิบกระดาษยันออกมาจากเสื้ออีกครั้ง
阻止
ทำท่าทางลงยันในมือ
印
ไม่รู้ว่าเขาได้สวดมนต์อะไรในปาก
咒语后，
กระดาษยันนั้นกลับมีชีวิตเหมือนจริง
突然像活了一般，
ติดอยู่ที่ตัวชายลึกลับโดยตรง
身上
เห็นชายลึกลับถูกกระดาษยันติดอยู่
接触后，
สีแดง
全身
ทั้งตัวเหมือนถูกตรึงไม่สามารถขยับได้ แต่ปากของเขาก็ขออภัยยายของฉันไม่หยุด
不得，奶奶求饶。
ยายถือดาบไม้พีชในมือ
手里拿着桃木剑，
แขวนอยู่ที่คอของชายลึกลับเปิดปากถาม
子上开口询问道：“
กล้าหาญจริงๆ
别处
บอกมาว่าโลงกระดาษสี่ใบอยู่ที่ไหน
桃纸棺材在呢？
ถ้าชื่อไม่บอกตามจริง
交代，
อย่าโทษว่าดาบของฉันไม่ปราณี
的剑不留情。
ชายลึกลับถูกอำนาจของยายทำให้ตกใจ
奶奶给镇住了，
รีบพูดออกมา
赶紧说道：“
ท่านเทพโปรดไว้ชีวิต
先饶饶命！我
ฉันบอกแล้วฉันบอกว่าโลงกระดาษสี่ใบ
我说那是桃纸棺材，
ฉันฝังเขาไว้ที่หลังบ้านของตระกูลหวัง
后面
ท่านเทพโปรดปล่อยฉันเถอะ
我我
ฉันยังอยากเกิดใหม่และใช้ชีวิตดีๆ
开好好做人。”
จากนั้นยายหยิบขวดเล็กทรงฟักออกมา
奶奶拿出一个葫芦的小瓶子，嘴
ยายท่องมนต์บางส่วนที่คนอื่นไม่ได้ยิน
别人的咒语后，
แล้วพูดว่า
说了一声收，
เก็บ วิญญาณของชายลึกลับ
魂魄
ก็ถูกยายเก็บเข้าไปในขวดฟักนั้น
去了。
วันถัดมายายพาฉันและหวังเหยา
和王浩
มาที่หลังบ้านของลุงหวัง
家大院的后面，
ยายสังเกตดูอย่างละเอียด
观察一番后，
ให้เรารีบขุดโลงออกมา
赶紧把棺材给挖出来。
เราไม่นานนัก
过多久，
ก็ได้ขุดโลงศพกระดาษสี่ใบออกมา
纸了出来，
ยายมองมาที่ฉันแล้วพูดว่า ให้เปิดฝาโลงดูหน่อย
开看看。
อายุ ฉันเดินไปที่หน้าโลง
钱
ก็เปิดฝาโลงกระดาษสี่ใบได้อย่างง่ายดาย
将那的盖子就给打开了。
ก็เปิดออกมาเลย ในขณะที่เปิดโลงกระดาษ
那一幕
พวกเราทุกคนต่างตกใจ
都被震惊住了。
เพราะในโลงกระดาษสี่ใบมีหุ่นกระดาษสี่ตัว
四张纸人，
และหุ่นกระดาษสี่ตัวนั้น
张纸人
เหมือนกับครอบครัวของลุงหวังทั้งสี่คน
一样。
ยายเห็นหุ่นกระดาษในโลงแล้วถอนหายใจ
人叹了口气，
แล้วพูดว่าไม่แปลกใจเลย ไม่แปลกใจเลยมันเป็นแบบนี้นี่เอง
原来是这
ฉันถามยายว่า
子
ชายคนนี้ช่างเจ้าเล่ห์จริงๆ
阴险毒辣，
ถึงคิดวิธีแบบนี้ออกมาเพื่อทำร้ายครอบครัวของลุงหวัง
方法家呀，
ยายแล้วตอนนี้เราควรทำอย่างไร
怎么办？
หลานชายถามยายว่าที่บ้าน
说
ให้เผาโลงศพสี่ใบนี้
烧掉，
พี่น้องหวังเหยาและหวังหาวก็จะปลอดภัยแล้ว
平安奶
ยายพูดว่า แล้วเราก็จุดไฟที่โลงศพกระดาษทั้งสี่ใบ
点燃
จนกว่าโลงศพจะไม่จนเป็นเถ้าถ่าน
以后
พวกเราถึงจะออกไป
才离开。
หลังจากนั้นยายได้จัดตั้งศาลเจ้าสำหรับลุงหวังและป้าหวัง
了灵堂
หลังจากทำพิธีหลายวันสำหรับลุงหวัง
王大叔
ป้าหวังถูกฝังที่ภูเขาด้านหลังของหมู่บ้านเรา
山的。
ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีฮวงจุ้ยดี เรื่องนี้จึงได้จบลงในที่สุด